สวัสดีครับ สวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่น รวยคู่บารมี 168 นะครับ มา ทำคลิปนะครับนำเสนอนะครับ นะ มานำเสนอให้ FC นะครับ PPFC ได้รับชมนะครับผม เพราะว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ มีการเช่าหาบูชากันเยอะนะครับ แล้วก็เป็นกระแสกันเยอะนะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็ไม่ได้สร้างเยอะนะครับผมนะ รุ่นนี้ นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่สวยงามอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ นะเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ นะเหรียญเสมา เป็น รูปซ้อนนะครับ หลวงพ่อพัดกับหลวงพ่อเดิมนะครับผม นะครับ มีอยู่2รุ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยนะครับ ครับ ก็เหรียญนี้ เป็นทองแดงนะครับ อันนี้ไปลุ้นเนื้อมานะครับผมลุ้นเนื้อมาได้ทองแดงนะครับ ทองแดงซาตินนะครับ นะทองแดงซาตินนะครับ รหัสโค้ด116 1163นะครับ รหัสโค้ด1163นะครับผม1163นะครับ เรามีตอกมีโค้ดภาษาจีนนะ ตอกคำว่าพอพานตรงนี้นะครับผม นะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ออกปีนี้นะครับผม2564นะครับ ผ่านมาแค่ ประมาณสักเดือนที่แล้วเองนะครับผมเดือน2เดือนที่แล้วนะครับออกนะครับ นี่ผมก็ชอบบูชามาเดือนที่แล้วนะครับ ด้านหน้าเป็นลงพื้นนะครับ ลงพื้นเขียวนะ ยาเขียวนะครับผม ขอบน้ำเงินนะครับ ยาเขียวขอบน้ำเงินนะลงยาจีวรนะครับ นี่ครับหลวงพ่อพัดสวยสดงดงามครับ ข้างหน้าเป็น หลวงพ่อพัดนะครับผม มีไก่2ตัวนะครับ ไก่2ตัว ไก่ก็สวยมากนะครับ ชัดเจนนะครับผม เหรียญนี่รุ่นนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยสดงดงาม นะครับ งามระดับโลกเลยนะครับ งามระดับโลก รวยคู่บารมี168นะครับ นะฮะคำว่า168ก็เป็นเลขมงคลนะครับ ส่วนมากก็ถ้าเป็นลงท้ายด้วย168เนี่ย ก็จะ เป็นที่นิยมกันนะครับ เป็นที่นิยมของนักสะสมพระนะครับ ทองแดงซาตินครับ ลงยาพื้นเขียวนะครับ ลงยาขอบน้ำเงินครับ สวยนะครับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยมากครับด้านหลังก็เป็นรูปไก่นะฮะ รูปไก่ก็จะเป็นตัวออกมาชัดเจนนะฮะ เป็นไก่แจ้นะครับผมไก่แจ้ไก่ป่านะ ครับ เดี๋ยวนี้คนเช่าหาบูชากันเยอะนะฮะ เช่าหาบูชากันเยอะ องค์นี้องค์ที่สอง เป็น ทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์ลงยาน้ำเงินครับ ทองทิพย์ลงยาน้ำเงินลงยาขอบแดง ลงยา ซุ้มน้ำเงินลงยาซุ้มเขียวนะครับ ทองทิพย์ลงยาน้ำเงินลงยาขอบแดงนะครับ ทองทิพย์นะครับสวยสดงดงามครับ รหัสโค้ดนี่ รหัสโค้ด1ครับ1468ครับรหัสโค้ด1468มียันอยู่ด้านหลังด้วยนะยัน นะครับยันนะครับ น่าจะยันพุทธซ้อนนะครับผม นะแล้วก็ มียันสองอย่างนะสองแบบนะครับ แล้วซีลกระดาษนี่มัน ไอ้นี่นะฮะมันบังนะฮะ แล้วก็เอาออกยากด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ไก่ครับไก่ สองตัวครับ นูนๆเด้งๆเลยนะครับผม อักขระเลขยันต์ล้อมรอบ ครับ นะครับ เหรียญห้องเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นี่ก็ ชัดเจนนะครับรุ่นนี้รุ่นพิมพ์ใบเสมานะ รุ่นนี้เดี๋ยวมีกระแสร้อนแรงแน่นอนนะครับติดตามนะเตรียมติดตามดูนะครับผม อันนี้ เช่าหาบูชาไว้นะครับ เอาไว้เป็น เช่าเป็นพุทธคุณนะครับผม นะครับ มาดูใกล้ๆกันเลยนะ ครับผม เสมารวยคู่บารมี168นะครับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมออกปี64นะครับ ปลุกเสกที่วัดห้วยด้วนนะครับ หารทหารนะครับผม ก็รุ่นนี้มี รุ่นนี้ปลุกเสก เดือนเมษานะครับ64นะครับผม ปลุกเสกเมษา64นะครับ แต่ว่าผมเพิ่งได้นะครับบางคนบางอันนี้เขาเพิ่งมาเปิดลังนะครับยกลังนะครับผมนะ ก็รุ่นนี้รายการนะครับ นะ รายการยกลังนะครับผมนะ รายการการันตียกลังนะครับ มีเนื้อหน้ากากนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ ลงยา ราชาวดีนะครับ ลุ้นสีแดงสีน้ำเงินนะครับผมนะ ลุ้นมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ สีแดงสีน้ำเงิน นะครับเขียวนะครับผมนะ แล้วก็ ลงยาหน้าหลังนะครับ1เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อเงินลงยา เนื้อเงินลงยา ยาดำนะครับหน้าหลังนะครับ ลงยาหน้าหลังลงยาไก่นะครับ1เหรียญนะครับผม นะ แล้วก็มี ลุ้นเนื้อในลังอีก เหรียญละ ราคาก็ลุ้นเนื้อในลังก็ราคาอยู่ที่350ถึง450 บาทนะครับแล้วแต่คน จะไอ้นี่มานะครับนะได้ถูกได้แพงมานะครับรับมาอีกต่อหนึ่งนี้ก็แพงหน่อยนะครับผม แต่ไม่เกินแต่ราคานี่ไม่ต่ำกว่า350แน่นอนนะครับรุ่นนี้นะ ออกใหม่ๆเลยนะฮะ ตอนนี้ราคา ก็ไปแล้วนะครับผมนะ400-500นะฮะขึ้นนะครับ แล้วก็มีสมนาคุณยกลังนะครับผม เนื้อเงินซาตินลงยาจีวร ลงยาไก่หน้าหลังนะครับอย่างละ1เหรียญนะครับ มี1เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้ออัลปาก้าลงยาจีวรลงยาไก่หน้าหลังอีก1เหรียญนะครับ แล้วก็มีเนื้อเงิน เนื้อทองทิพย์นะครับลงยาจีวรลงยาไก่หน้าหลังอีก1เหรียญนะครับ แล้วรวมรับพระในลังนะครับ มี103เหรียญนะครับผม103เหรียญนะครับ103เหรียญนะครับ3เหรียญก็จะเป็นเนื้อเงิน2เหรียญอะไรอย่างนี้นะ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับเนื้อเงินอะไรอย่างนี้นะ แล้วที่เหลือก็เป็นเนื้อทั่วๆไปนะผมนะ เนื้อทั่วไปนะฮะ ทองทิพย์บ้าง นะฮะทองแดงบ้างอะไรอย่างนี้นะ ก็แล้วก็ผู้สร้างนี่ ประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์โดยทีมงาน บ้านพระเครื่องนะครับแล้วก็ ทีมงาน มงคลสยามนะครับผม นะครับ รุ่นนี้นะ วัตถุมงคลก็ วัตถุประสงค์ก็ในการจัดสร้างก็ สมทบทุนนะครับ สมทบทุนนะถวายหลวงพ่อนะครับ เพื่อนำไป จัดสร้างนะครับจัดสร้าง อะไรหลายๆอย่างนะครับผมนะ จัดสร้างหลายๆอย่างนะครับเป็น ศาลาการประเรียนบ้างนะครับเป็นองค์พระบ้างอะไรอย่างนี้นะ ก็หน้าวัดในวัดห้วยด้วนตรงนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับก็ยังมีสร้างอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับหลายๆอย่างนะครับผม ที่ผมไปทำคลิปมานะครับนะ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับก็สร้างกันไปนะ สมทบทุนให้หลวงพ่อนะครับไปทำสาธารณประโยชน์นะครับผมต่างๆนะฮะ รุ่นนี้นะครับผม รุ่นนี้สวยสดงดงามนะครับนะ รวยคู่บารมี168นะครับ ชื่อก็สุดยอดแล้วนะครับผม ชื่อก็ยังสุดยอดอยู่แล้วนะ สวยงามครับนะ ถ้าเป็นนางงามนี่เป็นนางงามระดับโลกนะครับนางงามจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับ สวยงามครับสวยงามรุ่นนี้นะฮะ ลงยาก็สวยงามครับ เหรียญนะครับเนื้อเหรียญนะครับสวยงามครับ แกะออกมาได้สุดยอดนะครับพิมพ์นะ พิมพ์ใบเสมานะครับผม ลายกระหนกอะไรอย่างนี้นะครับสวยสดงดงามครับ นะครับชัดเจนนะครับ คมชัดแล้วก็ชัดเจนนะครับผม คมชัดแล้วก็ชัดเจนนะครับ สวยสดงดงามนะครับผม ทองทิพย์ทองแดงนะครับทองทิพย์ทองแดง นะครับ ก็ขอบเหรียญก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าหนาไหมก็หนาอยู่นะครับหนาอยู่นะครับแต่ว่า หนากำลังสวยนะครับกำลังสวยกำลังดีเลยครับนะ นี่ครับกำลังสวยเลยครับ นี่ครับกำลังสวยเลยนะครับ ขอบเหรียญนะครับ อยู่ในซีลนะครับผมนี้ผมไม่ได้แกะซีลนะ ถ้าจะเอาออกซีลมาก็ต้อง เอาเข้ากรอบทันทีนะครับผม ถ้าออกซีลมานี่ต้องเอาเข้ากรอบทันทีนะ จะทำกรอบเงินหรือว่าอะไรอย่างนี้จะสวยกว่านะครับ ใส่กรอบเงินนะครับ ใส่กรอบเงินกรอบทองนะ ต้องตัดกันนะครับผมอย่างองค์นี้ก็ต้องใส่กรอบเงินนะครับ นะ ต้องใส่เงินนะครับถึงจะตัดกับพระ ถ้าใส่ทองนี่ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับแต่เงินจะใสๆนะครับผมก็ทำกรอบเงินนะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะกรอบเงินนะ แต่ก็น่าจะอยู่หลักพันเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ถูกกว่าทองนะ ถูกถ้าเป็นทองนี่ใส่กรอบรุ่นนี้นี่ต้องถือว่า หลายพันเลยนะครับผมนะเพราะว่าพระเหรียญนี่ใหญ่อยู่นะแต่ถ้าเป็นพระแบบ เป็นเต่าอย่างนี้นะครับใส่เอากรอบเอาพระองค์เล็กๆนะครับไปใส่กรอบทองนะครับก็จะถูกหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ ใช้ทองเยอะนะครับผมเราก็ต้องเอาไปใส่กรอบให้ใส่กรอบทองมันเป็นเต่าเล็กๆแบบนี้นะ องค์เต่าเล็กๆแบบนี้นะครับผม นะ แต่ถ้าองค์ใหญ่ๆนี่ก็ต้องใส่เป็นเงินนะครับ นะ เข้ากรอบเงินนะครับกันน้ำนะครับผม ใส่กรอบเงินอะไรไปนะองค์ประมาณนี้นะครับ ตลับก็เหลืองมากนะครับเป็นสีเหลืองหมดเลยนะ ตัวหนังสืออะไรนะ รุ่นนี้ครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับรุ่นนี้นะฮะ นะครับผมรวยคู่บารมี168นะครับจำชื่อนี้ไว้นะครับผมนะ จำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะครับ สร้างออกปี64นะครับผม ออกปี64นะครับผมนะ โอเคครับผมนะก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ขอปิดคลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ ช่วยเข้าไปกดติดตามเพจนะครับ เพจ Facebook นะครับผมบิ๊กล่ำซำนะครับ เพจ Facebook บิ๊กล่ำซำนะครับผมก็เอาพระเครื่องลงในนั้นนะครับเอาพระเครื่องลงในนั้นใครสนใจก็เข้าไปสอบถามได้ ในช่องทางนั้นเลยนะครับผม นะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับ add ไลน์มานะครับ add ไลน์มาตามช่องทางนี้นะครับ นะครับสอบถามนะครับพระเครื่องนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์นะครับ พระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อทองหลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อสุขนะครับ ว่าหลวงปู่บุญมาอย่างนี้นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับรุ่นนี้ก็ขอฝากไว้นี่ครับผมนะฮะ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม